สบายดีสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องที่ฮักแพงเบิดสุขุทุกคนบ่ว่าจะเป็นฝั่งลาวฝั่งไทยและต่างประเทศมื้อนี้มาพบมาพบกับช่องสะแพงเพียงเนาะมาพบมาพบกับช่องสะแพงมื้อนี้กะ อยู่บรรยากาศของเพียงเนาะ บ่าวยาวเพิ่นกำลังเตรียมโตสิไป เซโปนเนาะเพียงเนาะ เฮาก็สิได้มาส่งเพิ่นขึ้นรถขึ้นรางเนาะเพียงเนาะ จักเพิ่นสิฮอดจักโมงเนาะพี่น้องมื้อนี้เนาะจักเพิ่นสิไปจักมื้อเพิ่นก็ยังบ่ได้บอกไว้เนาะเพียงเนาะ ประมาณ สองคืนหรือสามมื้อก็ยังบ่ฮู้เนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็ยังบ่ได้บอกสะแพงไว้ ว่าเพิ่นสิไปจักคืนพี่น้อง อ่ะสบายดีบ่เสียง หน่วยไปจักมื้อ
ยังให้คำตอบบ่ได้ เพราะว่า
อืม
ทางลุงเพิ่นมีงานเก็บมันแบบมีเคสหนึ่งแบบว่าต้องพาไปโรงหมอนะ
อืมอ้างถ่ายดนอยู่ ถามบ่ยาวเพิ่นว่าจักบูจักมื้อ
โอ้ สบายดีเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ
สบายดี โดยโดยหูเรื่องเหิมเพิ่นอยู่ในรถนะพี่น้องเนาะ
บ่ได้เข้ามาเนาะแต่หึงเลยมาบ่ได้เพิ่น
อืมประเทศใหม่
มีหนทางมาแดงนี่เนาะ
ต่ออยู่
เออ
โดยโดย เบิ่งไปห้องไปห้องเพิ่นก่อนเข้าห้องน้ำก่อนสิไปก็เจ็บท้องก่อน
ฮ้อนแฮง โดย
ผู้พระเอกกำลังออกมานะพี่น้องสบายดี
ไปดีครับ
เอาไปมาเดียว
เพื่อคอยในเรื่องเงินน่ะ
ไปไป
เงินมาได้ไหน
นักรถแล้ว
มายืมเจ้าเยอะอีกอะไร
อ้าว เห็นว่ากับเขามันเนี่ยฮะมันมีผล
ไอ้น่ะ
เขาหลายคนอยู่ได้
เงินออกแล้วบ่
ไปยืม
ยืม ก็เรียกว่าเงินออก
ไปยืมในมิกบ่
พาบ่ยาวไปยืมเลยซะ
เอาไว้ เอาไว้เป็นหนี้ไร
ไปไป
ไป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 ก่อนเด้อ
ไปไปไปหมู่ถาดุนเลยผู้
ไปเนาะเดินทางก่อนพี่น้องเอ้ย
ลุงเหิมเพิ่นก็ทางทางในผู้ บ่ได้เข้าไปสบายดีเพิ่นซ้ำ
ทางนั้นบ่บุญเป็นถ่าอยู่ปตท
เปิดน้ำติ
เลยนะ มาหับแล้วกับ
เปิดบ่
หาเดินทางปลอดภัยเด้อบ่สู่ทุกคน
ไปใส่เนาะ ไปเนาะ
ไปไป ไปกัน
ไปเด้อพี่น้องเอ้ย
โดยโดยอ่ะสบายดีทางนั้นลุงเฮิม
โอ้ยสบายดี
ทางอยู่ในผู้
โอ้ยสบายดีเด้อ
คนหล่อกับหมูได้อ่ะ อ่ะเดินทางปลอดภัย
โอ้ยขอบใจละลายเจ้า
โดยโดยโดย ไปเดี๋ยวนะพี่น้องเนาะ จะไปอลีแบบนี้ เปิดภาพมากะ มาแกงมาไหม้ต่อนะพี่น้องเนาะบายาวเพิ่นกำลัง เดินทางขึ้นเหนือกำลังซื้อเครื่องซื้อของนะพี่น้องเนาะ อยากแกงหน่อไม้
แพงมาหรอ
ยัง
กูดีเรามากับเพิ่งแพงว่าสิบเอ็ดโมงครึ่ง
แบบนี้นะ แกงใส่หม้อไฟฟ้ามัน
งานดังไฟ
จีน่าบ่ได้ไปโรงเรียนบ่ลูกมาพี่ดูมาเดี๋ยวถามดู มานี่สิถามจะคือบ่ไปโรงเรียนลูก เออมามาเดี๋ยวไปเอาให้มาหาข่อยก่อนข่อยสิถาม มาถูยาก่อนได้ไหม บ่ไปเอาให้ได้บ่สบายนะพี่น้อง
กวดน้ำใส่ลูก
อ่ะ เออจะเป็นไข้อะสบายดีก่อนลูกสบายดีเออจะเป็นไข้บ่เจ็บท้องบ่หรือว่าเป็นไข้
ใส่บิทอง
เออทั้งเป็นไข้ทั้งบิดท้องก็เลยบ่ได้ไปโรงเรียนบ่ลูก
ไข่มิน
เออ
มิน
มันก็ได้
มือ
มินปลาแดก จะมินปลาแดกบ่ลูก บ่ อันลันดิ
อะไร
นอนนอน
ไปใส่
นั่น
อืม
มันดินดูซ้ำ
ไปแม่ไปเอาโทรศัพท์นั่นแม่ติ๊กกูเราเปิดเพลงพังไปได้ไหมอยู่หน้าบ้านพูลูก พูนบอนหันขายเครื่องพู เออ ใส่กระดูกใส่ มืดมืดเห็ดดูความมืด เห็นยัง ค่ะแต่บักอื้อนะพี่น้องเนาะค่ะแต่บักอื้อเปื่อย ไปพี่น้องแกงหน่อไม้
ไปน้ำ
มาบ่ดอกไปนอกเอาไปนอกกันได้อยู่
ไปน้ำ
เรียบร้อยแล้วพี่น้อง
ไปดูดน้ำ
ฮะ
น้ำมาแล้ว
เอา ก็อยู่พูดแล้ว
มักอยู่รอกจบไป
ตอนจะไปหัน
จบอยู่นอกสะอาดดี
ไม่ใส่จบ
มันป่า
ให้ถือน้ำมาแล้วนะครับ
แม่ซื้อกาแฟนมแม่มาแน่
สบายดีสกินในบ่
บ่
ยังเบิ่งเขาเบิ่งไผ่เหมือนกัน
อืม ไป
เขาออกมาเขาอิ่มเลย
นะ
เสือเขาออกมาเขาอิ่ม
เดี๋ยวเราไม่สิเว้าแล้ว
อยากเหมือนลองเบิ่งลองมันสุดหรอ
ฮะ
ถ้าหมุนแบบเอ๊ะ เป็นตัวหนึ่งเอ๊ะ
ไม่นะจิ๊กเอ้ยที่เห็นของกินครับ
ถาม ถ้าถามโยกก็เกิดมีห่าง
มันตกลงหาใหม่ บ่มีเหล็กปี
แน่เนี่ยปี
พระผมแบบ เหมือนตุ๊ก
เฮ้ยเขา ถาม
อิ่มละ
ถามแล้ว ถึงนี้ มันถึงเลยเนาะ เฮงเฮงเนาะ
ไม่ได้
เอาโทษโทษชาวบ้านบ่ได้มาละ
ถูกถูกตัวใด
พันเด็กเด็ก
เออเข้ามา
ผ่านผ่าน
เวทเวทกับพันไหนพันแบบบ่บ่ยากเป็นทายกันมันเก่า ปัดหมูเพิ่นแล่นมาก็จับเอาหมูไปซื้อหมูสวานบัดเจ้าหา
แล้วแล้วแล้วเลขไทยมันก็ถึงสะหาพัน
พอมันออก
แล้วเราอยากเบิ้ง
จะแบกนะ
เป็นอะไร
มันบ่ซื้อหลายๆ
แม่หมักจ้ำ
อ๋อ
เลี้ยงที่วันเฮานั่งถ่าย
บอบอมากินโลมากินโล
มันเข้าไปในโอ้ยหมักหลายคนนี้ด้วย
เอามา
เขาเอาปลาแดกมา
เอามาเอามา
ปลาแดกปลาแดกคนคือว่าปลาแดกทอดแบบกว่าเขาถอกันน้อยเดียว
ท่านบอกเรียกว่าปลาแดก
อืม
แตก
ร้านเรายัง เราปลา
บริษัทบริษัทอีกที
บ่
ปลาแดกปลาแดกปลาแดก
ก็เรียกบริษัทที่ไหม
มามาผมพี่น้อง
เพื่อมื้อเช้านี้คือว่าจนสนอก
โอ้
เป็นหยัง
จนนั้นไข่หนาวจนกินยาสี่เม็ดลงไปนอน
เรียกขายบ่
บ่เนาะมันไข่ แบบมัน นอนหนาวหนาว จะจะจะกินอีกแล้ว
เงินเอิญหอมากินข้าวได้ไหม
เบิ่งกินจามเองก็โอ้ยไปดี
ยังหกโมงมาก่อน
จ้าเพราะว่าตกลงใหม่หมด
บ่ได้เบิด อ่ะ
อ่า พอละที่เรา อ่าตัวเห็นติเฮ็ดเนาะ
อยู่ไพ่แล้วบ่หนุ่งแห้งแห้ง นุ่งแล้วมันก็
สุก
เปลือก
อ่า ลงบ่กินเนาะ
เออ
เออปิ้นมาเลย กินหลายคนแล้วก็เออยังก็แซ่บ
มาเด้อเฮีย
ตั้งเลยเฮีย
มาเด้อ
เอาเลย
บนน้องเก็บมา
ไอ้ทำกี้เลยค่ะ ก้อนนะ นี่เสร็จได้นี่เสร็จ
ก็เป็นหัวมือเนาะ
มาประแดกคอยมาเด้ออะไร
ทำไมเราอะไรไม่เรา
เออถอกเนาะค่ะ
เราไง
โอ้ยมันบอกมาถึงเด็ก มันถึงเด็กที่พันจะดีใจ
อ่าเห็นเหรอ
จะใส่จะจักว่าแต่ยังน้อยเดียวเราเงินแล้ว แต่ว่าเราบ่ให้เบิ่งคืน ไปว่า บ่อันนั้นก็เว้าเรื่องว่าอายุสามสิบเก้าปีแล้วให้ ให้ป้ากันตามมาอีกไหม แซ่บบ่ซ้อมมันอ่อนได้เลย
คือปากกัน ปากคลายคือเดียว
ฮอดอายุสามสิบปีแล้วบ่ให้เบิ่งคืนอีกให้ป้ากันเองโลด
เออ ปะกันเองให้ฮู้กันบ่ป้าแหละเป็นเรื่องตาย
ปากปากกันมาแล้วปากมันเห็นนี่มันเห็นเป็นแบบ
ปะแยกปะแยกคือเฮาแบบแยกกันนอนเลย
ปากกันเลย
เออเราแยก
สองที โอ้ยแกก้น
เออ
ข้าวกินอย่างก่อน
แดดไปทีแล้วบักไปชอดกับบักดู
เดี๋ยวจะน้องๆกินหน่อย
<coughs> ชอดกับบักดูมาแต่เอาหยังไงนี่
ไปดูมาเดี๋ยวบอก
มันปั่น เอาไปหมักไข่เลยนะ
เออ เอาระบบอ่ะ
เงินได้ไปใส่เกือบบ่ใส่ค่ะบ่ อันนี้มีเงินบ่
นี่หยังว่าทงยางใส่
น้ำปั่น
อันนี้มีเงินอันนี้มีเงินบ่เป็นบาทซะเองบ่ใส่สั่งมันสาแม่มันบ่อยากแห้ง
มาแต่
อยากให้ก็สั่ง
ชุนอะไรเตะบ้านบักไอดู
สิบโมงครึ่งเด้อคอยแล้วเวียกสิบเอ็ดโมงครึ่งยังบ่ทันได้เฮ็ดหยังอยู่แค่หนังกินข้าวเนาะแพนเนาะ
มามาแวะซื้อนะ ก็จอดรถจักรในแพทย์ อ้าวจอดเพิ่น ลงมาเพราะว่ายืนเต้งยืนแบบนี้แหละ
อืมคือ
ง่ายเลย <laughs> ง่ายบักอีดูหับไปที่ โซมไปบอดคลินิกเลยบาด
เช้านี้ทุกคนสิตายแหละ
โซมลงเลยบาดนี่บ่ฮู้มืออาชีพเลยไล่หูไล่ตามานี่บักอีดูปั๊บปั๊บสู้ไป
มาที่แกงมา
ให้เจ้าคลินิกมันอยู่ใกล้
กลับมาแกง
เนี่ย
อ้าวกลัวเอาไหม
ไปเอาตังค์มาหน่ะ
จัดกินแต่แกงหน่อไม้
มามา
เฮ้ยตังค์ผู้ตังค์ ผู้ตังค์
พยอมา
เขามาเฮ็ด
พยอมาผม
กินได้หลายคนนะพี่น้องเนาะ
เอ๊ะ
แซ่บ
เยอะแต่เยอะนะไม่ชอบบ่
ผักเกษตร
บวงเบิดแหละ
อ๋อ
ธรรมชาติ
เนี่ยมั้ย บอกเลยนะ
หมกปีกยังหมกมา
ไม่งั้นแล้วผม
ไปเซปูนแล้วจ้า
จงไว้เขา
ไปพูด โอ้ยบักอะไรกินบุญ
เบิ่งนุจงไว้เขาเด้อ
ใครไปสะโกน
เอาไปพูดตังค์ไหน
ไอ้ยัง
เอาไป
เรียกเขามานางตั้งอย่างเป็นเรียกอ่าน
เพื่อนแบบพริกดิบกับบ่มีปลาแดกกับบ่มี
อะไรก็ไม่มี
อีหยังก็บ่มีเพราะว่าอีปลาดุกหน้าที่ลงไปใบแกงแกงได้ยัง
อีนายน่ะเขาอีนายน่ะขายยาทนนาผักทางแล้วจะว่าบ่หับไว้เราหันเดเราสี่คลินิกเราอ่ะ พวกตัวเองหมู่บ่บ่ฮู้จักเลยในโต๊ะเราอ่ะเราบอกไปไปเอาไป เอาไปไปบักอีดูแล้วบักอีดู สู้ไปป้านนี่ป้านพุ่นแล้วไปเฮือนบุญถีพุ่นแล้ว
ผมแล้วมันบอก
ไปเฮือนบุญถีพุ่นแล้ว
คมอันนี้บ่หรือว่าคมหน่อไม้
สู้ไปเขาก็เข่าบอลแอโลดไปเขาก็
ให้หน่อไม้สิได้เบิด
กวดเลือดกวดหยังเขาใส่อกใส่อกซี่ซอย ตัวเองบ่เมื่อมัวทีบเลยข้าวหนึ่ง
ใส่แกง
อืม
เขาฉีดยาใส่น้ำบางทีดูบ่เมื่อโอ้จำตาย
กลางงาม
ตายอยู่เลี้ยงหมดแล้วกู
นี่ได้เบิดตายบุญ
โอ้ยบัดเสียเงินบักอีดูอยู่แล้วว่ะ กูได้แปดแสนปลายแม่เขาไปบาทเดียว นี่นะยาตัว
นะนี่เอามามันโขกแข็งให้มันบดก่อน
คนหิวข้าวพี่น้อง
ได้ไหมล่ะ
นี่
กินหลายคนละแซ่บแกงใหม่
ตอนประเดก ตรงนี้
ตอนประแดกปักเสื้อไก่
โอ้ยตายเหี่ย ปักเซ่บ่
ไปบูเมียแก้วภาษี สบายไปกี่เที่ยวไปเพื่อนไม่รวยไปเห็นจนมาพมุกตอนประแดกออกมาพากันหิวแต่ก็จับเนาะ คือไปหากันเถอะเลย
แบบเมื่อก่อนมันคือสิไปหลอกหาเฮา
เมื่อคืนบ่ายโมงอิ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 ง
โอ้ย
หมาฮะ
แองแองแองอยู่
อ่าผมตีดูมาแต่เดียวห่าง
มันเคยมานอนจะมันขึ้นอะไร
หาเนี่ยไปเอามา
เขาก็นั่งเต็มอยู่
บอกเขาบอกตีนะมาเอา
อยากนอน
อืมเขายังออกมา
อ่ะแล้วมากินเหรอ
เจ้ามันหลักไหลอยากมานอน
บอกเขามากินเลยแล้ว เรียนโมมีตังค์บอกเขาได้ตังค์
ทำมันนั่งก็ ตักไปกินไหนก็ได้
จับเอาอีกทั้งหลายอยู่
เอาบอกไปเอาแต่เดียว
โอ้ย
ในตู้เย็นไปเอามาให้แน่
ไม่ใช่น้ำชิใหม่ อัดกินแล้วถือมาน้ำแน่ขมัก
มันยังฝุ่นค้างมันสูงสูงทำมันสิบหนัก
กินอะไร
อยากใส่อยากใส่อยากใส่ผัว
ไม่แล้วหน่อยหนึ่ง ไปกิน
เปิดมา
ไม่ใช่ยาอยู่บริยาพิษ
เขาสิเอาให้กินหรอกนะยาตัวประจักษ์
ผู้ชายทองคำ เอาเขาซื้อ
อ่ะคือ
เออเขาไปได้แล้ว
กระเพาะมีปัญหาเดี๋ยวไปผ่าสองมื้อ
อีจี้ก็ได้แนวเนาะอีจี้เนาะ
กินหลายกับพอมันหยัด
อีจี้ค่ะมันโพด น้ำอันนั้นเลยใส่นมอันนี้เลยใส่น้ำส้มแล้วหยัดเข่าหยัดเข่ากันแลม
มือมันสิเป็นกับมือมันมือมาแต่นะคะแล้ว
ไปกินน้ำเคี้ยวใส่นี่หรอปะ
น้ำเคียวเป๊ปซี่ยังยังละน้อยค่ะ กินไปเลย
กระเพาะ กระเพาะมันใหญ่
นมเปรี้ยว มาเห็นใครกินน้ำมะพร้าวอีกบักซัน
ยันพิษน้ำมะพร้าว
น้ำมะพร้าวอีก มันได้สนะ
คือมันเสีย
อเมซอนอีกมือน่ะไปดูซื้อมาให้ป้าทำมาเห็นบอกมันขึ้นเลยมือน่ะ
บอกมันแนวคนกิน
เนี่ย
มึงบอกว่า
เจ็บแล้วบ่จืด
นั่นแหละมันจะมีเบาหวานแต่น้อย
โอ้ อะไรกินกระสักขับประทีประเดน
คือเดี๋ยวหาหายคือโตนหลานจะเห็นยังกันโลกค่ะ
ว่าเจ็บแล้วบ่หล่าบ่จือให้แล้วก็เห็ดตาเขาเมาเขาเมา
แม่หายหายว่าจะลง
ลืมละ
ว่าแล้วก็มาเลย
มันบ่
ไม่ได้เห็นยังให้มัน
เขาว่า เขาว่ากินเด้อเขาว่าเขากินอยู่
มันห้างมันไอมันหาย
ไปดูเมื่อมันบ่หายนะมัน
เขาว่าบ่กินเขา
บอกว่าให้
เขาเขาว่ากินวางเอาตักเขาเลย
เอออย่าเนาะ
เขาบ่กินคนยังบักอะไร
บอกไปดูเมื่อมันบ่หายมันบ่ค่ะ
ไปตักอ้างกับตัว มันอยู่นอกพี่มันอยู่กับผม
พี่น้อง สะเพงก็กินข้าวเที่ยงเรียบร้อยนะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็อยู่ห้านคือเก่าพี่น้องอากาศ แดดแดดพี่น้องพู แดดแห้งเลย คือสิเบิดฝนเบิด เบิดฝนเบิดพายุแล้วเนาะพี่น้องเนาะ
ไม่เอา
อ่ะขอพี่น้องสุดท้ายนี้สะแพงก็ขอขอบคุณขอบใจนำพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เนาะที่เขามากดไลค์กดแชร์เขามาให้กำลังใจสะแพงตลอดมาเนาะถ้าสะแพงเฮ็ดผิดพลาดประการใดนะพี่น้องเนาะว่าบ่ถูกบ่ต้องบ่จบบ่งามในคลิปนี้สะแพงก็ขอกราบขอโทษขออภัยนำพ่อแม่พี่น้อง
เอายังเนาะ อยากได้ยังค่ะ
เอฟ ซี หลายๆพี่น้องเนาะ สะแพงก็ขออวยพรอวยชัยให้พ่อแม่พี่น้องจงมีสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงเนาะความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีอ่ะในคลิปนี้สะแพงก็ขอกราบสบายดี
เลือกมี เสือกควย อยากได้ จักเมน